กระหน่ำเละ หมดกันแล้วฝน เปียกหมดเฮียคาคงคาแค นี่ เฮ้ย ฝนกระหน่ำ รถเคลือบแก้วนี่มันจ้าบจริงๆ สุดอะ สุดอะ เดี๋ยวเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยว แป๊บนึงรอยโอมก่อน เฮ้ยแม่งกลมดิกเลยอะ
ผมเนี่ย
เอ๊ะ นะฮะช่วงนี้เคลือบแก้วปลอมแม่งเยอะด้วยเฮีย เอาเปล่าเนี่ยแบบกู เห็นจะมีวี่แววเลย
มีเมื่อกี้กดแล้วมี3 ขีด
เออ ก็ดีนะ อย่างเงี้ยฝนตกหน้าฝนนี่รู้เรื่องอ่ะ ว่าแม่งดีจริงเปล่า แค่ลมตดน้ำก็ไหลแล้ว หรือฝาคาร์บอนมันดีว้า แน่นอน เคลือบแก้วจากเราเป่าดิเป่าดิสมมติรถลุยฝนมาเนี่ย ไม่ต้องล้าง ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยสะอาดเลยอ่ะ เออฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะ โอ้โหเนี่ย เคลือบแก้วที่ไหนครับเคลือบแก้วที่ไหนครับ
AZC Car Detailing ครับผมดูครับดูแก้วไม่ต้องใช้ผ้า
ไม่ เนี่ย ไม่ต้องเช็ดอ่ะ ฝนตกนี่วิ่งลุยฝนมานะ เอาดิ นี่หลังคาดิหลังคาดิ ไอ้เหี้ย อย่างเงี้ย ดูดิ นี่ เฮ้ย งงเลย เนี่ยอย่างนี้เรียกว่าไงสมมติว่า รถแม่งวิ่งมาจอดถึงบ้านนี่ก็ไม่ต้องล้างเลยฮะ
คือถ้าวิ่งลุยฝนมาฝนตกตกปุ๊บอยู่ดีฝนแม่งหยุดแล้วยังขับต่อนะครับมันก็จะเป็นลมออกมาอย่างเงี้ยปะทะรถกลับถึงบ้านปุ๊บอ้าวไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูลุยฝนปลอมมา นะมันก็ช่วยได้นะครับ
เดี๋ยว ขออีกทีดิลุยฝนปลอม
ครับผมก็คนขับนึกว่าลุยฝนอยู่ไงแต่กลับมาถึงบ้านรถไม่เลอะก็เลยตกใจนึกว่าฝัน นะครับ
ไอ้เหี้ยมึงคิดได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมุกนี้คิดนานป่ะมุกนี้คิดนานป่ะ
คิดเมื่อคืนตอนพี่โดนดูอาวุธลับอ่ะ
เออ เฮ้ยแม่งสะอาดเลยนะเว้ยมึงดูดิ เนี่ยไม่ต้องเช็ดรถเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย เออ คือ แม่งเจ๋งจริงนะเว้ยคืออย่างนี้ครับ เคลือบแก้วนะมันมีหลายราคามากนะครับ เราก็พยายามหาอะไรที่มันใช่ที่สุดนะฮะมาให้
เสียงดังเลยแถวเนี้ยคนหลับนอน
นะฮะ อะไรวะเนี่ย
มา
โอ้
ขอยืมที่จอดรถนอนแล้วยังเสียงดังอยู่
เดี๋ยว
เขาหลับก็นอนไปดูเขาเป่าลมเสียงดังเลยเนี่ย
มาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไร
ใช่ไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้เกรงใจข้างบ้านเลย
นั่นบ้านเหรอ ว่างมากเลยคนเนี้ย
หลับเลยมันเป่าลม
นี่ผมไม่คิดที่จอดรถนอนก็บุญเลยนะ ฮะงานเยอะมากถึงขนาดต้องมาจอดรถนอนนะคิดดูดิ
อะไรเนี่ย
โอ้โห ช่วงนี้งานเราเยอะมากฮะถึงขนาดต้องจอดรถนอนกันเลยทีเดียวเชียว นะฮะใส่กล่องวันละ700-800 คัน นะฮะ
พักผ่อนจะไม่มีเวลาทำงานแล้วเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยขออีกทีที่ประโยคเมื่อกี้เนี่ย
พักผ่อนจะไม่มีเวลาทำงานแล้วเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ย งานยุ่งมาก เฮ้ยแต่นี่ฮะใครอยากรู้ว่าเคลือบแก้วดีๆมันเป็นยังไงนี่ดูเลย ฝนตกรถไม่เลอะ สุดตีน นะฮะ แท็กซี่อ่ะเฮ้ยเมื่อกี้ใครหาแท็กซี่ไม่ได้วะ เรียกคันนี้หน่อย FB แดงเป็นไงบ้างครับพี่ FB แดงไหนแล้ววะ จะรู้ไหมเนี่ย FB แดงเต็มเลย ฮะ FB แดงคันไหนแดงแก้วหรือเปล่า ยังนะครับ คิวสีโทรหาเบอร์น้องโบเลยจ้า คลีนดีนะ นี่ก็เคลือบแก้วเหมือนกันครับดูครับ เคลือบแก้วจากเราฮะ ใสโคตรนะฮะ ส่วน FB แดงแก้วเคลือบแก้วอยู่นี่จ้ะ นี่เดี๋ยวให้ชมเดี๋ยวให้ชม โอ้โหอากาศมันชื้นจริงๆ นี่เป็นไง นี่ เคลือบแก้วอยู่นะครับ เป็นไง ฮะ รอหน่อยรอหน่อยนะจ๊ะเก็บสีเคลือบแก้วอยู่นะจ๊ะกล่องแดงยังไม่มาจ้า EX ทำคัดแก้กันชนหน้าอยู่จ้า เบี้ยวขนาดนั้นว่าจะสั่งใหม่แล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องขยันก็ได้แหมเดี๋ยวใส่ลิ้นอีกจะส่งรถแล้วคันนี้ น้ำท่วมไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ นี่กูอยู่แอสเซทหรือกูอยู่หน้าคลองวะเนี่ย โอ้ยังไม่รู้เลยครับของลงมาก็หน้าเฟซนะครับ
ส่งมาให้หาก็
อ้าวลิ้นยังไม่แห้งเหรอ
แม่พี่กำลังประกอบเข้านี่อยู่เดี๋ยวใส่รถให้ครับ
เฮ้ยนี่มันรถก๊อปปี้เนี่ย ลูกค้าบอกว่าทำไงก็ได้แบบรถน้าเลย
เหมือนเป๊ะ
โหดจัด เอาแบบน้าผมก๊อปปี้นะโอเคจัดให้ไม่ใช่ปัญหา อยากก๊อปปี้กูก็ต้องเสียตังค์ให้กูสิไม่ใช่อยากก๊อปปี้กูแต่ไปทำอู่อื่น แม่งตลก
อย่างนั้นอยู่แล้ว
เฮ้ยมันมีเว้ยอยากทำรถเหมือนที่นี่แต่ไปทำที่อื่นเว้ย
แล้วก็เป็นล้อชมพูแก้วนะ
ไอ้เหี้ย คือรถที่นี่สวยดีแต่เอาแบบรถที่นี่แต่ไปทำอู่อื่น
ถูกหน่อยไง
มันก็ไม่ถูกนะบางทีมันทำแม่งเหี้ยหนักเลยนะ
เออไม่จุกกับเราอีกนะจุกแล้วไม่จบด้วยไงเรื่องของเรื่องอ่ะ
เราอยากได้กันหน่อยครับพี่
มีรถที่นี่เป็นแบบก็ทำที่นี่สิครับ ไม่ได้แพงตรงไหนเลยที่เดียวจบครบนะจ๊ะแต่กูข้องใจเนี่ย FD เนี่ยรอเหี้ยอะไรเนี่ยไม่เอาให้เสร็จสักที
รอฝาอยู่
มึงก็ทำอย่างอื่นก่อนสิ อ๋อบอกไม่ครบ <laughs> งบหมด อ่ะ เดี๋ยวเราจะส่งแฮชแบ็ก2คันเลย
อันนี้เสร็จแล้วพรุ่งนี้ส่งได้แล้วกัน
วันนี้ไหนโอเค
ก็ไปขัดยา
นี่ให้ดูฝาคาร์บอนเราฮะสุด
อันนี้
ตอนนี้
ขัดยาแล้วก็เติมยาเอง
โอเค ท่วมถึงในอู่แล้วกู เละ
3,000เลยพี่เอ
หกลมกูโอ้โหยังคอมเมนต์เหม็นอยู่เลย <laughs> ลิ้นหน้าเรานี่เนียนขนาดเอามาดูใกล้ๆได้เป็นไง ลิ้นหน้าแฮชแบ็กนะฮะ
ไม่น่านาน
เริ่มทยอยออกมาแล้วนะฮะ ดูด้วยอ่ะ บางคนเนี่ยเห็นงานลิ้นสีดำมาละ 2,500 3,500 กรุณาดูงานใกล้ๆด้วยว่ามันเหมือนกันไหมดูเนื้อดูสี มันไม่เหมือนกันนะครับไก่ลิ้นอันละก๊อปปี้อันละ 3,000 4,000 น่ะ ดูด้วย ความเนียนมันต่างกันครับ เนี่ยดูงานผมการเก็บการโอ้ นะครับ เงินน่ะบางทีอ่ะอย่างลิ้นเนี่ยราคาของแต่ละที่เนี่ย บางทีของก๊อปปี้แนวเนี่ยหรือว่า งานถูกๆเนี่ยเขาขายกันอ่ะ 3,500 4,000 เข้าไปแล้ว ราคามันต่างกันแค่1,000 กว่าบาทหรือเงิน 1,000 บาทอ่ะ แต่มันได้งานที่แบบแม่งกิ๊บอ่ะมันใช่อ่ะ อย่าประหยัดเลยครับ เนาะ จริง
ต้องดูความแข็งตรงนี้ด้วยเพราะล้อแหกมา
นะ นี่ เสริมแข็งด้วยนะนี่ ปึกปึกกันแหกเวลาแหกก็ได้ซ่อมเป็นชิ้นๆไป นะครับ ให้ราคาหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะความปราณีตอ่ะ อย่าต่อราคากันนักเลย ทำได้หมดครับ New Beetle ก็ทำได้ครับขับมาเลยจะให้ผม custom งานที่มันไม่เหมือนชาวบ้านให้มันหล่อกว่าของเมืองนอกผมก็ทำได้นะครับเอาเข้ามาเลยครับ New Beetle นี่สบายๆเลย นะจ๊ะ โอเค ไปแล้วสวัสดีจุมบุ๋ย ชนแก้วเลยหนูเอ็นเทค โอเคป๊อกเด้งมาล่ะ